สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราอ่ะก็จะมายืด ยืดแป้งโรตีนะคะ ให้ดูนะคะที่ ทำให้มันกลายเป็นแบบสลามสนุกสนุกนะทุกคน ตอนแรกอ่ะ มันอ่ะจะแบบติดมือแต่ตอนต่อไปสนุกแน่นอน และเราอ่ะจะมายืดให้ทุกคนดู จะมีหลายสีเลยนะ แต่ว่าสีผสมอาหารเรามีแค่นี้อ่ะ ก็เลยได้แค่สีชมพูสี ส้มแล้วก็สีเหลืองอะใช่ไหมพี่เรน
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปปั้นกันเลยนะ เพื่อจะได้มายืดให้ทุกคนดูนะทุกคน โอเค อัน
ใครที่เครียดผ่อนคลายได้เลยค่ะ
นี่ อันแรกอันเล็กค่ะ อันต่อไปอัน อัน อันเล็ก แต่ใหญ่กว่านิดหน่อยอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันแบบว่า ก็ใหญ่กว่านิดหน่อยแหละทุกคน และต่อไป อันนี้เลยทุกคน อันใหญ่กว่า ก็ใหญ่กว่าไปเรื่อยๆแหละ เราก็จะทำให้มันเรียงกันเลย แบบเล็ก ไปโตอ่ะ ต่อไปก็สีชมพูนะทุกคน
สีชมพูอ่ะมีทั้งหมดสี่อัน สีชม
ไม่อะสีชมพูเยอะกว่า
สีชมพูห้า ส่วนสีเอ่อ ส้มนะคะ มีสองอัน แต่ว่าอันนี้ส้มอ่อน ส้มอ่อน สี
ชมพูค่ะ เฮ้ยเพลงเอาไว้
สีเหลืองสองอัน
สีส้มเข้มค่ะ ใหญ่กว่า แล้วก็
เข้ม
อันนี้ก็คือใหญ่
ใหญ่บึ้มบึ้ม
และแต่ว่าอันนี้ใหญ่ที่สุด แล้วก็นุ่มที่สุดด้วยทุกคน อันนี้เลย เทียบกับอันเล็กก็โอ้ยเดี๋ยว กับอันเล็กก็คือแบบใหญ่มาก ตัดไปตอน
ใครอยากซื้อไปซื้อเซเว่น
โอ้ย ตัดไป ตัดไปตอนยืดกันเลยค่ะ ดูสิทุกคน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ ก็คือต้องเรียงเลยนะทุกคน
เห็น
และเราไปดูกันเลยว่าจะยืดเป็นไงบ้าง ว่าอันไหนอ่ะยืดกว่ากัน ไป เริ่มที่อันแรกอันนี้นะทุกคน อันเล็กสุด อู้ ว้าว พอเรายืดเสร็จแล้วเราก็เอาไปให้เพลินเล่น ต่อไป อู้ ยืดมากอะ แต่ว่าไม่ยืดเท่าอันใหญ่สุดอะ
จริง
ต่อไป สีส้มค่ะทุกคน
ส้มเข้ม
สีส้มไม่ค่อยยืดเลยอะ ต่อไปสีเหลือง
ยืด
ขอให้ยืด ยืด ยืดเยอะด้วยเหรอ มีแต่สีดีๆที่จะยืดอะทุกคน
ได้เข้าใจความจริงซึ่ง
ต่อไป
ก็ไม่มีหนทางที่จะรู้ความจริง
เนี่ยสีชมพูก็ยืดนะ
อันนี้ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่อ่ะ มันแข็งอ่ะ
ต้องคิดละเอียด
ถ้าเล่นเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าเล่นเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บให้แบบ
ความจริงก็ตรงกับที่แปล
เก็บ
ความเข้าใจ
ให้มันอ่ะ
ก็เลยคิด
พ้นจาก
อย่างนั้นเท่านั้นแต่
อาลมด้วยไงไม่งั้นอ่ะมันจะแห้งแล้วก็แข็งโบ๊กเลย
ทุกขณะเพราะทุกขณะที่รู้อารมณ์เจตสิกนี้ใส่ใจ
อันนี้ก็คืออันปานกลางทุกคน อันปานกลาง
ปานกลางทุกคนอาจงงเล่าให้ฟังหน่อย
เล่าอะไรอ่ะ
เล่าปานกลาง
ก็คือปานกลางก็
ใจขึ้นทีละน้อยเลยนะคะ
ก็ไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะ
เป็นหนทาง
เริ่มใหญ่แล้ว
ใหญ่
ก็คืออันใหญ่อ่ะ
ขึ้นไปเรื่อย
ถ้าอันใหญ่อ่ะมันจะยืด
ไปสู่การที่จะ
ใช่
อย่างสีเหลืองอันเนี้ยอันเนี้ยโอ้โห
ว้าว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 
ยังไม่เตะ พูดปุ๊บเตะปั๊บขาดปั๊บ
มีเหตุปัจจัยที่จะต้องเกิด
อุ้ย
เกิดแล้ว
โอ้โอ้
จะทำอะไรได้
โอ้ my โอ้ my god โอ้
ก็คือยืดมากเลย
แต่ไม่รู้ความจริงขณะที่จึงต้องรู้ประโยชน์ว่า
ต่อไป อันนี้คิดว่าไม่ค่อยยืดนะเพราะมันแข็งแล้วอะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่ารู้ได้เพราะมีลักษณะ
ชมพูน่าจะยืดนะอันใหญ่อะ เออ
เช่นธาตุรู้ต้องมีแน่
ต่อไปตาอันใหญ่เบิ่มๆแล้ว เอออันใหญ่อันใหญ่
อันใหญ่ครับ
มีหูมีตาเราคิดว่ามี
เดี๋ยวแป๊บนึงขอถือก่อน
เป็นแต่เพียงความ
มันติดเหนียว
ทุกอย่าง
อะไรของแม่ลินอ่ะมันไม่มีแล้วทำอะไรเนี่ย
ความเป็นจริงของ
หลอกหลอกหลอก
และเข้าใจแค่ความมืด
อันเนี้ย
หมดเรียบร้อย
ยืดที่สุด
แล้วร้อย
ไป
โลกไม่ได้
อู้
เพราะตามความเป็นจริง
อู้
โลกมืด
อู้ อู้
เห็นนิดเดียวที่สว่าง
อู้อู้อะไรเนี่ย
ยืดมาก
ปรากฏหรือยัง ยังไม่ปรากฏ แต่ถ้าปรากฏจะปรากฏอย่างนี้ไหม
ก็คือแบบบีบแล้วฟินมา
นี่คือไม่ปรากฏ เพราะเหตุว่า
ก
ใครอยากดูการต่อสู้ของเราสองคนนะคะ
สนใจเอาสิ่งที่กำลังส่งมาเป็นสีสันวรรณะเป็นรูปร่าง
คอมเมนต์ได้
ไม่ไม่อะไรของไพลินเนี่ย
แต่ถ้าตราบใดที่
ทำไมอ่ะ
อะไรอีกแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะเป็น
ก็อยากเล่นนะ
คนนี้เขาแปลกๆนะคะทุกคน
คน เป็นอะไรนะคะ
อืม
เป็นอัตตาสิ่งใดสิ่งใดไม่
บายบายรีวิวเสร็จแล้วนะคะ แถมมีคนงอนด้วยบ๊ายบาย
เมื่อเห็นว่าสิ่งนั้น